คุณรู้ไหมว่า รัฐบาล รัฐบาลที่เหมาะกับการออกลูกออกหลานออกบ้านออกรถเนี่ยคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คุณเคยสังเกตไหม ตอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คุณไม่ต้องนับตอนปฏิวัตินะแต่คุณจะนับก็ได้แต่คุณนับสี่ปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่มาจากการเลือกตั้งอะนะปีหกสองจนกระทั่งถึงปีหกห้านะปีหกสองถึงปีหกห้า ทุกคนออกรถออกบ้าน ออกลูกออกหลาน มีเงินมีสภาพคล่อง สภาพธุรกิจดีเงินเนี่ยไม่เกิดการเฟ้อ แล้วก็ไม่ฝืดนอกจากนั้นแล้วเนี่ย การหมุนเวียนทางเศรษฐกิจก็ดีและเศรษฐกิจฐานรากนี่โฟลมาก นะแล้วก็กระตุ้นให้ธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ปล่อยกู้ปล่อยกู้ยกตัวอย่าง ฉันซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เราทำโครงการ ให้แบงก์รัฐทั้งหมด มาร่วมแคมเปญกับกระทรวงพาณิชย์แล้ววางพอร์ตเลยว่าแบงก์ไหนจะเอามาเท่าไหร่ ปรากฏแบงก์ออมสินเอามา สี่พัน ล้าน แบงก์เอ็กซิมแบงก์ก็เอามาประมาณ สองพัน ล้านวางพอร์ตวางพอร์ตวางพอร์ตเสร็จแล้วรวมกันทั้งหมด เราปล่อยกู้ให้กับประชาชนที่เป็น เอส เอ็ม อี เพื่อเปิดขายออนไลน์เพื่อทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อทำธุรกิจในการส่งออกในเขตอาเซียนเพื่อทำธุรกิจเป็นสตาร์ทอัพ แล้วก็มีการอบรมทั้งหมดเนี่ยเราปล่อยกู้ไป เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านเรา ให้แบงก์ปล่อยกู้โดยที่คนที่กู้เพื่อไปสตาร์ทธุรกิจกู้ ห้าแสน สามารถที่จะปลอดดอกเบี้ยไปสามปีกู้หนึ่งล้านปลอดดอกเบี้ยไปสามปี กู้ห้าล้านไม่ต้องเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันกู้เกินจากห้าล้านถึงจะมีหลักทรัพย์หรือมีใดๆตามที่แบงก์กำหนดนี่คือยุทธศาสตร์และยุทธการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และดรมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้คำปรึกษาที่ดีต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และให้คำปรึกษาที่ดีต่อผู้นำและเราสามารถทำโครงการนี้จนประสบความสำเร็จและประชาชนทุกวันนี้เนี่ย เข้าถึงการกู้ได้ง่ายมากและแบงก์ก็ไปเอาบยส ไปเอาสถาบันการเงินมาการันตี มาการันตีเพื่อป้องกัน เอ็น พี แอล อะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าคนที่นะเขาเนี่ยเข้าโครงการนี้ปัจจุบันนี่ยังไม่มีใครเป็น เอ็น พี แอล เลยยังไม่มีใครทิ้งหนี้ยังไม่มีใครหนีหนี้เพราะอะไรเพราะเขาไปกู้เพื่อเอาไปประกอบอาชีพการค้าออนไลน์การขายออนไลน์ขายบนแพลตฟอร์ม แม่ค้าจำนวนมากที่เกิดบน TikTok ปัจจุบันนี้เกิดจากการสนับสนุนของดร.มัลลิกาบนกระทรวงพาณิชย์ของรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จากโครงการนั้นนั่นก็คือ จับคู่กู้เงิน คุณจำคำว่าจับคู่กู้เงินรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ไหมนั่นแหละค่ะผลงานของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์และฉันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จบนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังรวยอยู่บนแพลตฟอร์ม TikTok ก็ดีหรือแพลตฟอร์มใดๆก็ดีเป็นสตาร์ทอัพ ฉันไม่ได้ถามหาจิตสำนึกหรือใดๆหรอกแต่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจเพราะฉะนั้นโครงการลักษณะแบบนี้ รัฐบาลชุดใดก็ตามแต่คุณควรต่อยอดคุณควรทำคุณควรกระตุ้นเศรษฐกิจคุณควรที่จะหาโอกาสให้กับคนที่เขามีโอกาส คุณควรที่จะ ให้คนที่เขาเป็นสตาร์ทอัพเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนที่เขากำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เป็นอนาคตของชาติของประเทศเขาควรจะมีธุรกิจของตัวเองตั้งแต่ตอนที่อายุประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คุณเข้าใจยัง เพราะยุคปัจจุบันนี้มันเป็นโอกาสของยุคสมัย มันเป็น new normal มันเป็น VUCA world มันมีความผันผวนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราอ่ะจะนำพาให้ลูกให้หลานให้คนที่เรียนหนังสือรอแต่เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่อยสตาร์ทงานรอแต่จบปริญญาโทแล้วค่อยสตาร์ทงานรอจบปริญญาเอกแล้วค่อยเริ่มทำงานเนี่ยมันไม่ได้แล้วเราสามารถที่จะอายุน้อย นะแล้วก็สตาร์ทอัพธุรกิจไปได้เลย นี่คือโอกาสของชาติ มันไม่ใช่แค่โอกาสในการสร้างงานให้กับสตาร์ทอัพให้กับบรรดาคนที่เป็นนักศึกษานักเรียนเฉยๆเท่านั้น นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฉันถือว่าถ้าเกิดรัฐบาลนะไม่มี ความรู้ความสามารถอะไร นะก็ยอมจำนนเถอะยอมจำนนคือยอมจำนนเถอะว่าคุณควรที่จะลอกทุกนโยบายของพลเอกประยุทธ์มาทำต่อให้หมดแล้วนั่นแหละคุณก็จะทำให้ประเทศเจริญเองและคุณอย่านั่งเสียเวลาในการที่จะ โตโหลดตอแหลให้กับประชาชนฟังไปวันๆวันๆวันๆเหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปเรื่อยๆเลยเปลี่ยนสีถุงเท้าจนเอาหน้ารอดไปเรื่อยๆคุณอย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยเขาพิสูจน์มาเจ็ดเดือนเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีน้ำยาจริงไม่ใช่ว่าฉันอยากจะบูลลี่หรือใดๆนะแต่ ฉันอยากจะขยี้เลยแหละเพราะคุณไม่มีความสามารถจริงๆคุณไม่มีศาสตร์คุณไม่มีทักษะและที่สำคัญที่สุดคุณไม่มีธรรมาภิบาล คุณไม่มีธรรมาภิบาล การที่คุณเริ่มต้นคุณก็นึกถึงแต่ตัวเองและพวกพ้องและ ข้องของแซ่อวยของคุณน่ะแค่นี้คุณก็ผิดแล้วในการบริหารประเทศ แค่เริ่มต้นคุณก็นึกถึงนึกถึงแต่เส้นเอ็นของพ่อคุณน่ะแค่เริ่มต้นคุณก็นึกถึงอาการเปื่อยยุ่ยของพ่อคุณน่ะแค่นี้คุณก็ผิดพลาดในการบริหารประเทศแล้วแค่เริ่มต้นคุณก็นึกถึงแต่นามสกุลแซ่อวยแค่นี้คุณก็เป็นผู้นำประเทศที่ไม่ดีแล้ว ใดๆก็ตามแต่ อย่างที่พิธามันเคยว่า แต่มันเคยว่าพลเอกประยุทธ์นะ แต่รัฐบาลชุดนี้มันไม่ว่าแฮะ มันทำตัวเป็นเด็กดีเด็กดีหน่อมแนมปิดปากตัวเองรูดซิปกริปเชีย อย่างที่พิธามันเคยอภิปรายเรื่องกระดุมห้าเม็ดคือถ้าเกิดคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็คือผิดทั้งห้าเม็ดนั้นเลยอะแต่อยากจะให้พิธา อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับกระดุมห้าเม็ดนอกสภาอีกสักรอบนึงแต่ว่าอภิปรายเศรษฐีทวีสันได้ไหม ช่วยอภิปรายรัฐบาลเศรษฐีคนนี้หน่อยได้ไหมว่ากระดุมห้าเม็ดมันปิดเม็ดแรกผิดตั้งแต่ต้นมันก็เลยทำให้ผิดไปตลอดเนี่ยมึงช่วยอภิปรายหน่อยได้ไหม อภิปรายในสภาไม่นอกสภานั่นแหละเพราะอีกหน่อยอีกแป๊บเดี๋ยวเธอก็โดนยุบแล้วอยู่นอกสภากันหมดอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดคุณจะต้องไปพักร้อนอยู่ที่บ้านปรีดีที่ฝรั่งเศสคุณก็ช่วยอภิปรายที่บ้านปรีดีที่ฝรั่งเศสบอกว่ารัฐบาลเศรษฐีเนี่ยมันมีดีอะไรและไม่มีไม่มีดีไม่ดีอะไรและที่สำคัญที่สุดก็คือกระดุมห้าเม็ดอ่ะช่วยอภิปรายรัฐบาลเศรษฐีหน่อยได้ไหมว่ามันติดเม็ดแรกเนี่ย มันติดอะไรและทำไมมันจึงผิด พี่คิดว่ามันผิดเม็ดแรกเนี่ยผิดที่ตรงไหนมันผิด ที่เอาทักษิณ ไม่ต้องติดคุกไง การทักษิณกลับบ้านเนี่ยมันอีกเรื่องนึงแต่การที่ทักษิณไม่ต้องติดคุกเนี่ย หนึ่งปีเนี่ยมันทำให้เสียหลักธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศเสียความน่าเชื่อมั่นต่อการลงทุนทั้งประเทศนี้ทั้งโลกนี้และนอกจากนั้นแล้วยังเสียเรื่องของหลักนิติรัฐแล้วก็นิติธรรมคนเราถ้าเกิดไม่มีหลัก มันก็จะเหมือนกับไม้หลักปักขี้เลนอ่ะโอนไปเอ็นมาโอนไปเอ็นมามันไม่มีหลัก นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดคือคุณไม่มีธรรมาภิบาลคุณไม่มีนิติรัฐคุณไม่ยึดนิติธรรมเท่านี้คุณก็ผิดทุกเม็ด แล้วคุณก็จะหาเสียงแซ่ซ้องจากประชาชนไม่ได้นอกจากควายเสื้อแดงอยู่ไม่กี่กลุ่มไม่กี่เหล่าไม่กี่คน ปัจจุบันนี้เสื้อแดงที่กาไปประมาณสิบล้านคนสิบเอ็ดล้านคน แล้วได้ทักษิณกลับบ้านมาคนหนึ่งที่เหลือเสื้อแดงไม่ได้อะไรเลย ใครเป็นเสื้อแดงเนี่ย จะขยี้ดร.มัลลิกาจะรังเกียจดร.มัลลิกาก็ได้นะแล้วคนบางคน คือรู้เลยว่าเป็นพวกเสื้อแดง เพราะไอ้พวกเสื้อส้มเนี่ยมันไม่ค่อยจะไปหาอะไรที่เป็น fake news มานั่งปั้นเรื่องหลอกอะไรเท่าไหร่คือเวลามันโง่มันก็โง่จริงๆไอ้พวกเสื้อส้มเนี่ยเวลามันโง่มันก็โง่จริงๆเวลามันเวลามันเอ่อไม่ลุมหือลุมตามันก็ไม่ลุมหือลุมตาจริงๆไอ้พวกเสื้อส้มเนี่ยมันเป็นเด็กที่ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่แต่ไอ้พวกเสื้อแดงอ่ะมันจะมีกะโหลกกะลาควายอยู่จำนวนหนึ่งคือประเภทชอบสร้างเรื่องเท็จแล้วบอกว่าอันนั้นอ่ะจริง พวกเสื้อแดงเนี่ย โดยเฉพาะสื่อเสื้อแดงโดยเฉพาะแพลตฟอร์มเสื้อแดงโดยเฉพาะไอ้พวกที่นางแบกนายแบกไอ้พวกเสื้อแดงพวกเนี้ยจำนวนเยอะชอบปั้นเรื่องเท็จ ชอบทำร้ายคนอื่นด้วยวิธีการโกหกและปั้นเรื่องเท็จ เหมือนกับมีความเชื่อว่าทักษิณจะกลับมานำพวกเราปรากฏว่าก็ไปเผาศาลากลางแทนทักษิณน่ะ ไอ้พวกเนี้ยชอบเชื่อในเรื่องที่เขาโกหกว่าเรื่องนั้นน่ะจะเป็นจริง คือคนประเภทอย่างเงี้ย ต้องรอให้ตุยไปตามธรรมชาติซึ่งไม่สามารถในการที่จะฟื้นกลับมาเพื่อเอามาพัฒนาประเทศได้อีกต่อไปแล้ว เพราะเป็นคนที่ โง่จนเกินไปในการที่จะรอให้ประเทศชาติเนี่ยพัฒนาในช่วงอายุของพวกเขาเนี่ยหลงเหลืออยู่พวกนี้ต้องรอให้ตุยไปตามธรรมชาติ ฉันพูดเนี่ย นะไม่ต้องมาโกรธฉันหรอก ไม่ต้องมาโกรธฉันหรอกแล้วเลิกสักที แล้วเลิกสักทีพวก เอฟ ซี เสื้อแดงไอ้พวกที่แบบว่าไอ้แก๊งเสื้อแดงเก่าๆอ่ะเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เออเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะ ไปสร้างเรื่องเท็จ ให้ร้ายคนนั้นให้ร้ายคนนี้ให้ร้ายคนนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีอะไรเป็นความจริงอ่ะแล้วก็ติดคุกกันไปคนคนคนติดคุกติดคุกติดคุกยังไม่หลาบจำอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงสายทหารเสื้อแดงสายตำรวจเสื้อแดงสายอะไรก็ตามแต่ ตกระกำช้ำซวงกันไปอ่ะคือพวกเธอหยุดได้แล้ว แต่ สิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องเท็จเลย เพียงแต่เขาสงสัยว่ากูกล้าพูดได้ยังไงแค่นั้นนอกนั้นไม่มีเรื่องอะไรเท็จเลย และพวกคุณเสื้อแดงทั้งหมดก็มานั่งสงสัยว่า ดร.มัลลิกากล้าพูดได้ยังไงวะทำไมพวกกูอยู่มาจนเป็นควายขนาดนี้ทำไมกูยังไม่กล้าพูดวะพวกกูรู้เรื่องของอีเศรษฐีรู้เรื่องของยิ่งย้วยรู้เรื่องของทักษิณชินอวยรู้เรื่องพวกนี้รู้เรื่องอีตุ้งติ้งเยอะกว่าดร.มัลลิการู้อีกแต่ทำไมพวกกูไม่กล้าพูดวะ ขณะเดียวกันทำไมดร.มัลลิกาอีนี่มันกล้าพูดวะพวกมึงอะสงสัยอยู่ประโยคเดียวนี้แต่พวกมึงก็ไม่เคยในการที่จะได้รับความรู้จนสิ้นสงสัยว่าทำไมคนอย่างดร.มัลลิกาและ <coughs> คนอีกจำนวนมากที่เหมือนดร.มัลลิกาเขาจึงกล้าพูด เพราะอะไรเพราะเขามีเกียรติและศักดิ์ศรีไงไม่ใช่รอรับเขียดกับสังกะสีเหมือนกับที่คุณหนูตุ้งติ้งแจ้งประกาศพวกมึงและพวกมึงก็หลงเชื่อ และพวกมึงก็ได้แค่เขียดกับสังกะสีแต่พวกกูเนี่ยไม่ได้เชื่ออีตุ้งติ้งพวกกูจึงได้เกียรติและศักดิ์ศรีไงทีนี้มึงเข้าใจหรือยังควาย แล้วมึงไม่ต้องไปสงสัยหรอกทำไมดร.มัลลิกาหนึ่งแล้วก็จำนวนพวกสลิมหนึ่งแล้วมึงจะชอบพูดจังเลยว่าคำว่าสลิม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 เนี่ยนะนู่นนี่ต่างๆสลิมใหญ่สลิมน้อยสลิมนู่นสลิมนี่ทำไมดร.มัลลิกาไม่หุบปากไปเหมือนกับสุเทพเทือกสุบรรณทำไมดร.มัลลิกาไม่เงียบแซบไปเหมือนกับใครบางคนทำไมมัลลิกาต้องมาออกมาพูดมาพูดมาพูดนี่ขอโทษนะนี่เสรีภาพของประชาชนพวกมึงท่องมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอเสรีภาพประชาชนน่ะ พวกมึงท่องมาตั้งแต่กูสาวๆ พวกมึงท่องจนกระทั่งกูมีผัวจนกระทั่งกูมีผัวมาสิบปีพวกมึงก็ยังท่องว่าเสรีภาพเสรีภาพคำถามก่อนเสื้อแดงมึงมีหรือยังเสรีภาพอ่ะมึงท่องจนกระทั่งไอ้พวกเสื้อส้มเน่ามันไปท่องตามปากพวกมึงมึงท่องจนกระทั่งอีสเปโตมันเป็นวัยรุ่น และอยู่หลังม็อบเสื้อแดงกับอีทุตาตอมแต้มใส่แว่นตาหนาเตอะเป็นโนบิตะ อยู่หลังม็อบพวกมึง พวกมึงเสี่ยมมันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจนกระทั่งมันมาตั้งพรรคของมันเองจนปัจจุบันนี้พวกมึงก็ยังลูบเสียมหาว่าพวกมันเนี่ยเป็น generation ต่อไปของพวกมึงมึงจึงไม่สามารถมันจึงมันจึงใส่เสื้อส้มไงมันไม่ใส่เสื้อฟ้ามันไม่ใส่เสื้อน้ำเงินมันไม่ใส่เสื้อสีดำเป็นโลโก้พรรคเพราะว่าส้มเนี่ยมันแปลงมาจากแม่สีแดง ดีเท่าไหร่แล้วมันไม่ใส่เสื้อสีแดงแดงเข้มแดงเลือดหมู แดงกูไม่กลับ ที่มันเอาเสื้อส้มอ่ะเอาสีส้มมาเป็นสัญลักษณ์ของมันเพราะว่ามันแปลงมาจากเสื้อแดง เพราะอิสเปโตหัวตั้ง คนที่ขนพ่อขนแม่พ่อมันตายแล้วคนที่รับมรดกจากพ่อซึ่งขณะเดียวกันมันเอง นะ มีธุรกิจของพ่อตกใส่หัวไม่ตีนแล้วก็เอาเงินไปซื้อบ้านซื้อช่อง เพื่อที่จะเตรียมหนีนั่นน่ะนะ อันนี้บอกได้เลย ว่ามันน่ะสาวกเสื้อแดง มันน่ะสาวกเสื้อแดงแล้วมันกะว่า ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เสือกพลาดและไม่ได้เป็น และตอนครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งสมัยนั้น เสื้อแดงทั้งสภามีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนก็โหวตอิสเปโตนั่นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เสือกแพ้พลเอกประยุทธ์ก็เลยไม่ได้เป็นตั้งแต่ตอนนั้น พ่องเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยตอนนั้นยังไม่ได้เปื่อย ก็เลยคิดแผนเปลี่ยนแผนว่าถ้าจะดันอิสเปโตเป็นนายกรัฐมนตรี ชีวีนี้คงจะไม่ได้กลับประเทศแล้วละกู พลาดไงพลาดก็เลยเปลี่ยนเกม พลาดก็เลยเปลี่ยนเกมกลายเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่อยู่นี่ไง ทีนี้เข้าใจยัง ว่าทำไมคนอื่นเขาไม่รู้กำพืชคุณล่ะ เขารู้กำพืชคุณ เขารู้กำพืชพวกคุณว่าพวกคุณเนี่ยมันพวกสันดาปเดียวกัน พวกคุณมันพวกที่คิดเหมือนกับสมเด็จเดโช พวกคุณมันพวกที่อยากจะเป็นผู้นำแบบเดียวกับที่สมเด็จเดโชครองประเทศ ประเทศเขมร แม้ทำเป็นความคิด เสื้อส้มล้มนั่นล้มนี่ ล้มรัฐธรรมนูญ ล้มสถาบันนั่นล้มสถาบันนี่ความคิดตรรกะ เอาไปไปเอาความคิดของปรีดีเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย กว่าบาท เอามาเป็นธงนำคำถามก็คือว่ามึงจะสมัยใหม่ไปได้ยังไง มึงจะสมัยใหม่ไปได้ยังไงในเมื่อมึงอะไปเอาความคิดของคนเมื่อร้อยปีที่แล้วมาเป็นธงนำ ขณะเดียวกันพวกมึง เสื้อแดงก็เหมือนกันมึงจะสมัยใหม่ไปได้ยังไงในเมื่อมึงอะก้าวก็ไม่พ้นพ่องพวกมึงก้าวไม่พ้นพ่องแล้วคนรุ่นใหม่ในเพื่อไทยมีเยอะแยะด็อกเตอร์ด็อกตุ๊ดอะไรต่างๆในเพื่อไทยมีเยอะแยะในเผื่อใครมีเยอะแยะเลย คนมีความรู้ความสามารถมีแต่หุบปากไม่เคยพูดคนมีความรู้ความสามารถในเพื่อไทยนั่งอยู่ในสภาเยอะแยะนะแต่ไม่กล้าพูด พูดออกมาแต่ละคำก็เสลอขนาดนายกรัฐมนตรีของตัวเองยังจำไม่ได้เลย ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไรกูไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ กูเป็นมนุษย์คนไทยคนหนึ่งค่ะ มึงไม่เชื่อดูคนตากูสิคะ หน้าตานี้ของกูเป็นๆเลยนะคะ มันคงคิดว่าอีนี่มันพูดอยู่ได้เมื่อคืนก็พูดถึงตีหนึ่งอีนี่ก็พูดอีกแล้วตอนตีสองตอนบ่ายสองแล้วมึงจะพูดวันวันวันมึงแต่มึงมีแต่มึงไม่ได้นะใน TikTok วันวันมีแต่มีดรมาริกาไม่ได้นะมันคงคิดอย่างนี้นะมันคงคิดว่าฉันเนี่ย กำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันคงคิดว่าฉันกำลังหลอกหุ่นยนต์ เอ ไอ อยู่มันก็เลยป้อนคำสั่งว่าให้จับตาอีนี่ว่ามันเป็นหุ่นยนต์กดปุ่มพูดขึ้นหรือเปล่า กูไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะทุกเรื่องที่กูพูดนั้นกูคิดของกูเองทั้งหมดเลยค่ะและเพราะฉะนั้นมึงจะมาจับสัญญาณว่ากูเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้นะคะกูไม่ใช่สมซีสองสี่ห้าสามนะคะ มึงช่วยกรุณาอย่าคิดว่ากูเป็นหุ่นยนต์การที่ดร.มาริกาพูด นะเร็วมากอันเนื่องมาจากว่าสมองกูไปข้างหน้าแต่ปากกูตามสมองไม่ค่อยทันเพราะฉะนั้นกูก็เลยต้องพยายามเอาปากเนี่ยงับความคิดให้ทันความคิดกูไปเร็วมากมึงไม่เชื่อมึงมาลองพูดกับกูดูสิมึงไม่เชื่อมึงลองมาพูดกูกูมึงเอา ซี อี โอ TikTok ของสิงคโปร์มาพบกูเลยแล้วกูจะบอกได้เลยว่ามันก็จะฟังกูไม่ทันเหมือนกันเพราะว่ากูจะพูดเร็วมากไอ้ที่กูพูดเร็วไม่ใช่เพราะอะไร เป็นเพราะว่ากูนี้ คิดเร็ว แล้วกูกลัวว่าจะตามความคิดกูไม่ทันแล้วถ้าเกิดปากไม่ทันความคิดเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นเลยทำไมล่ะกูลืม กูลืม เวลาปากไม่ทันความคิดไอ้ที่กูคิดไปข้างหน้าแล้วปากงับไม่ทันไอ้ที่กำลังจะพูดไปข้างหน้าอีปากมันก็งับไม่ทันแล้วทีนี้พอกูจะไปข้างหน้ากูไปไม่ได้แล้วทำไมกูลืมกูลืมไอ้ที่กูพูดไว้เนี่ยกูลืม <laughs> มันก็จะไหมเพราะฉะนั้นกูต้องงับให้ทันเพราะถ้าเกิดกูงับไม่ทันกูลืมตอนนี้ฉันรู้นะ พวกเธอไม่อยากกลับบ้านกันนั่งใช้ไฟหลวงเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟแพง ค่าไฟแพง เปิดแอร์ทุกห้องเปิดแอร์ทุกบ้านฉันเปิดแอร์ตอนนี้ ขอโทษนะค่าไฟขึ้นสองเท่า เพราะเปิดแอร์ทุกห้อง เปิดแอร์ทุกห้องแล้วแอร์ระบบ เพราะฉะนั้นค่าไฟขึ้นสองเท่า เจ็บปวดนิดๆแต่ชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้เพราะตราบใดที่เรามีวิถีอยู่กับเศรษฐีคนหนึ่งมาเป็นผู้นำเราก็จะต้องอดทนกับค่าน้ำค่าไฟค่าประปาค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน แล้วน้ำมันดีเซลทะลุสามสิบแปดแล้วสามสิบกว่าเท่าไหร่นะเออนั่นแหละ ขยันนะ ขยันนะ หมายถึงนายกรัฐมนตรีหมายถึงว่าอีพวกปั๊มน้ำมันนะขยันขึ้นนะราคาน่ะ นี่สงกรานต์จะไปเที่ยวที่ไหนได้ล่ะทำไมล่ะอุ้ยไม่มีใครเขาอยากไปไหนกันแล้วนอกจากจะเจอฝุ่น พี เอ็ม แล้วยังเจอราคาค่าครองชีพแพงแล้วก็ค่าน้ำมันแพงมึงจะขับรถไปไหนรอดล่ะ ระยะสองกิโลนี่ก็พอแล้วอุ้ยเล่นสงกรานต์หน้าปากซอย ตั้งขันอยู่หน้าเซเว่นน่ะ ตั้งขันน้ำสาดกันตั้งขันขอทานอยู่หน้าเซเว่นน่ะประชาชนเพราะไปไหนไม่รอดทำไมล่ะมันร้อน ใช่ไหม มันร้อนน่ะ เบนซินสี่สิบบาทดีเซลทะลุไปเท่าไหร่แล้วนี่มึงจะขับรถไปไหนได้ล่ะ เอ้ย แม่ ปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สอปอ คนไทยมีเขียดมีสังกะสี คุณพ่อหนูจะได้อยู่ดีกินดีค่ะโป๊ะแตก โป๊ะแตกยังไงล่ะรอบรอบแรกก็โป๊ะคอหักคอ หมุนคอไม่ทัน โพสต์ภาพ ฉันว่านะ พ่อแกเนี่ยนะ จะโดนติดคุกอีกรอบนึงหรือหนีไปดูไบอีกรอบนึงก็เพราะมึงเนี่ยแหละอีตุ้งติ้ง ทำไมล่ะเอาก็มึงชอบโชว์ภาพพ่อมึง โชว์ชาบโชว์ชอบโชว์โชว์ประชดสังคมเหรอมึงโชว์เย้ยฟ้าแผ่นเย้ยฟ้าเย้ยเย้ยดินเหรอ โชว์ภาพพ่องเย้ยฟ้าเย้ยดินเหรอมึงโชว์ภาพพ่องเย้ยกฎหมายเหรอมึงโชว์ภาพพ่องเย้ยนางฟ้ากับเทวดาเหรอมึงโชว์ภาพพ่องเย้ยประชาชนเหรอ ก็พ่องมึงบอกป่วยมึงบอกเส้นเอ็นป่วยยุ่ยบอกไปบุ๊กโฆษกพรรคเผื่อใครอ่ะมันแถลงมึงบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนบอกมัน ให้มาแถลงข่าวบอกว่าเส้นเอ็นมันเปื่อยยุ่ยและปัจจุบันเนี่ยเส้นเอ็นยุ่ยอ่ะมันหายยังแล้วยุ่ยยั่วแยะหรือยังแล้วทำไมมึงจึงสามารถในการที่จะว่ายน้ำเล่นดัมเบลได้ แบกหลานได้อีกตั้งสามสี่หลานคำถามก็คือว่าหมอเขายังรักษาอยู่ไม่เจอและบอกว่าออกมาเพื่อนะปลดประจำการก่อนจากนั้นปุ๊บก็ต้องเข้าไปรักษา อีกเพราะว่าเป็นโรคของคนแก่และชราแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้มึงมาอวด มึงมาอวด อวดสุขอวดดี อวดอวดอ้วนหมีพีมันมึงอวดอะไรมึงอวดเย้ยท้าเย้ยเย้ยฟ้าท้าประชาชนเหรอ ฮะ มึงเย้ยกูเหรอ ฮะมึงเย้ยกูเหรอ มึงเห็นกูด่าอยู่ทุกวันทุกวันมึงก็เลยเปิดมาเย้ยประชาชนเหรอโอ้ยอีตุ้งติ้งกูว่าพ่อมึงชิบหายแล้วก็จะต้องมีการบินไปอีกรอบนึงก็เพราะมึงนี่แหละ เออระวังนะ ทำไมคะพี่อเมริการะวังนะรอบนี้มันจะไม่มีแค่พ่อมึงบินที่นี่ผัวมึงจะได้ไปด้วยอ่ะ รอบนี้มึงระวังนะ ทีนี้จะได้จะไปทั้งพ่อทั้งผัวเนี่ยทีนี้บินบินดูไบรอบนี้แล้วเข้าดูไบไม่ได้แล้วนะทำไมล่ะเอาก็ได้สร้างได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูไบไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่าไปสร้างเรื่องไว้ที่ดูไบไม่ใช่หรือ บินเข้าดูไบไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ใช่หรือ แล้วนี่คุณยิ่งคุณยิ่งยิ่งย้วยสวยสลวยยิ่งยิ่งย้วยสวยสลวยเก๋อะก็ปรากฏว่าเข้าดูไบก็ไม่ได้ไม่ใช่หรืออ้าวนั่นละไปที่ไหนก็ทำแต่เรื่องนะพวกมึงอ่ะอุ้ยกูบอกแล้วให้เปลี่ยน บอกแล้วให้เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนนามสกุลซะ เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนนามสกุลจากทักษิณ ทักษิณแซ่อวยเนี่ย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นนามสกุล นามสกุลอะไร ยิ่งย้วยสวยสลวยเก๋ <laughs> ยิ่งยิ่งย้วย ยิ่งย้วยสวยสลวยเก๋ และบางบ้านเสลอป้าบเข้ามามาถามบอกว่านี่ดร.มัลลิกาตัวจริงใช่ไหมคำถามก่อนนะถ้าเกิดคุณไม่คุ้นกับ TikTok ถ้าคุณไม่เคยดูดร.มัลลิกาในพื้นที่ TikTok มาประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยแสดงว่าพวกคุณเสลอป้าไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้อาจจะหลงแพลตฟอร์มอยู่อ่ะอาจจะหลงอยู่ในแอปอื่นแล้วก็ไม่เคยมาเล่น TikTok แล้วปรากฏว่าพอเล่น TikTok ได้ปุ๊บเข้ามาปุ๊บประกบดร.มัลลิกาเลยแล้วก็มาฟาดมาไฟมาฟาดมาไฟมาฟาดมาไฟนี่ระวัง ระวังอะไรคะโดยเฉพาะไอ้พวกเสื้อแดง เสื้อแดงเก่าๆอ่ะอุ้ยมาแล้วสร้อยแหวนเงินทอง สิริมงคลสิริมงคลสิริมงคล ระวัง ระวังว่าระวังว่าจะคุยกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่อง ระวังว่าจะคุยกับใครเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมึงเห็นดร.มัลลิกาเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วแสดงว่านั่นเนี่ยมึงแก่แล้วแล้วมึงเก่ามากมึงสมัยล้าสมัยมาก ดร.มัลลิกาสมัยใหม่ New Normal ฝ่าวิกฤต VUCA World หน้าตาดร.มัลลิกา slim fit แบบนี้ ส่วนไอ้ที่แปะอยู่เสาไฟฟ้าและใส่เสื้อแดงนั่นไม่ใช่ ไอ้ที่แปะอยู่เสาไฟฟ้าแล้วก็ใส่เสื้อสีแดงด้วยแล้วก็นะไว้ผมทรงแหวกอ่ะ มัดผมทรงแหวกอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ดร.มัลลิกา ใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่ดร.มัลลิกาทรงแหวกอะ ทรงแหวกแหวกนั่นน่ะนั่นไม่ใช่ดร.มัลลิกาเพราะฉะนั้นมึงอย่าจำผิด มึงอย่าจำผิด มึงอย่าจำผิดเพราะว่าพ่อกูสบายดีไม่มีเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะ ไอคนที่ใส่เสื้อแดงแล้วแปะบนเสาไฟฟ้าอันนั้นไม่ใช่ดร.มัลลิกาอันนั้นอันนั้นพ่ออันนั้นเป็นลูกสาวของคุณคุณคุณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเขาเพราะฉะนั้นหน้าเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆกันนิดนึงเพราะว่าระยะหลังเนี่ยหมอมันคนเดียวกัน เข้าใจยังเออ เออน่ะหมอดีๆเมืองไทยมันก็มีอยู่ไม่กี่คนน่ะเออไปคลินิกเดียวกันมันก็จะได้แบบเดียวกันน่ะแค่นั้นแหละ โอเคนะคะ ตัวจริงก็สวย นะตัวจริงก็สวย โอ้ยตัวจริงสวยทำไมสวยฉันจะมีผัวหล่อได้ยังไงกัน เอ้ยตัวจริงก็สวยจ้า ถ้าฉันไม่สวยนี่นะ คนหล่อๆที่ไหนก็จะมา รักฉันอยู่ได้สิบปีสิเออคนหล่อๆที่ไหนก็จะมาขอแต่งงานกับฉันมาเป็นผัวฉันอยู่ตั้งสิบปีล่ะ ใช่ไหม คนหล่อๆที่ไหนเขาจะมาแต่งงานกับดร.มัลลิกาล่ะแสดงว่าฉันก็ต้องสวย เชื่อก็ต้องจัดว่าดีใช่ไหม เออ บางคนบอกว่าชอบตั้งแต่อยู่ไอทีวีโอ้ยนี่ก็พระเจ้าเฮามากถ้าเกิดรู้จักมัลลิกาตั้งแต่สมัยไอทีวีนั่นก็เอามากแล้วเอามาก เอามากเลยเชยมากเลยเขาลืมกันไปหมดแล้ว เขาลืมกันไปหมดแล้วเจ๊ อุ้ยพระเจ้าเฮามากเลยเจ๊เอ้ย อุ้ยมันนานเกินไปจ้ะ นานเกินไปนะเจ๊ สมัยไอทีวีนี่มันนานมากนะอย่าไปบอกใครนะว่าเป็นแฟนดร.มัลลิกาตั้งแต่ไอทีวีอย่าไปบอกใครจะอายเขา ทีนี้เราเขาเลยรู้กันหมดเลยรู้ว่ากูอายุเท่าไหร่ไง <laughs> เขาไม่ได้รู้หรอกว่าเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเธออายุเท่าไหร่แต่เขาจะรู้ทันทีว่ากูอายุเท่าไหร่ไงเออเราก็ไม่อยากบอกไอ้พวกเสื้อส้มมันยิ่งไม่รู้อยู่ว่าดรมัลลิกาอายุเท่าไหร่มันไม่รู้นะเสื้อส้มอ่ะมันนึกว่ารุ่นเราคราวเดียวกัน มันนึกว่ารุ่นเราคราวเดียวกันเพราะว่าไอ้พวกเสื้อส้มมันเคยเห็นตัวจริง เห็นตัวจริงเห็นตัวจริงของช่อปากกา เห็นตัวจริงของช่อปากกาแล้วก็เห็นตัวจริงของดรมัลลิกาเห็นที่สภา ปรากฏว่าหืม เป็นยังไงดรมัลลิกา ชัดเจนมาก ชัดเจนว่าสวยกว่าเด็กกว่าฟิตกว่าเลย ส่วนช่อปากกาช่อปากกานี่รู้จักกันนะจริงๆรู้จักกันช่อปากกาไฟกันมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้ว ออกดีเบตทีวีโทรทัศน์ต่างๆซึ่งแบบพวกเสื้อส้มมันคิดว่าเป็นวัยเดียวกันจริงๆแล้วช่อปากกาหน้าเขาไปกว่าฉันเยอะมากเขาดูอาวุโสกว่าฉันเยอะมากไม่ได้หมายความว่าเขาแก่นะแต่เขาดูอาวุโสสุขุมนุ่มลึกกว่าฉันมากเลยเขาดูอาวุโสแหละ เขาดู คือไม่ได้บอกว่าเขาแก่กว่าฉันแต่ว่าเขาดูอาวุโส ดูสุขุมลุ่มลึกดูเป็นแบบ เออดูเป็นรุ่นเดียวกับปรีดีพนมยงค์อ่ะเออแล้วก็ฮัลโหลคุณพี่คะเออคุณพี่นะคะค่ะคุณพี่สวัสดีคุณพี่คะเออนะคะคือแบบดูดูอาวุโสกว่า ไม่ได้หมายความว่าเขาดูหน้าแก่กว่าฉันนะแต่ว่าเขาดูอาวุโสกว่าเพราะฉะนั้นพวกเสื้อส้มเนี่ยมันก็จะจับทางไม่ได้ว่าตกลงดรมัลลิกาอายุเท่าไหร่เพราะว่าระหว่างหน้าดรมัลลิกากับหน้าของตัวแม่มันเนี่ย ดูแล้วเนี่ยดรมัลลิกาดูเด็กกว่าเยอะเลย <laughs> กูไม่ได้พูดเองนะมีคนพูด <laughs> โอ้ยพูดอยู่นั่นแหละทำไมทุกคนต้องแบบไปนั่งแบบรอลุงตู่กลับมาไหมกลับมาไหมอะเพื่ออะไรอะเขาเป็นองคมนตรีเขาไม่สามารถที่จะไปไปมามาได้หรอกมั้ง เออ แล้วตกลงเนี่ยถ้าจะให้ลุงตู่กลับมาเนี่ยลุงตู่จะไปเป็นองคมนตรีได้ยังไงอะถ้าเขาจะกลับมาเขาไม่ไปเป็นองคมนตรีหรอกมั้งและอีกอย่างนึงเนี่ย ลุงตู่ใช่ว่าจะสามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมานั่งหลอกตัวเองบอกว่าลุงตู่กลับมาลุงตู่กลับมาคือบางทีเนี่ยสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองใช่ก็ได้นึกออกใช่ไหมคือคุณคุณต้อง คุณเข้าใจไหมคุณต้องแบบเวลาเราเลิกกับแฟนเก่ามึงอย่าไปหลงผัวเก่าอยู่นั่นเข้าใจที่พูดนี่ไหมเออเวลาเราแบบเหมือนผู้หญิงอ่ะคือเวลาแบบเลิกกับแฟนเก่าอ่ะมึงจะมานั่ง คิดแต่ถึงแต่แฟนเก่าอยู่นั่นมันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ เออใช่ไหมมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นอ่ะ